นายกรัฐมนตรีพอใจประชาชนตื่นตัวลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตวันแรก เตรียมหารือป้องกันแอปปลอมระบาด ข้อมูลรั่วไหลแลกเงินสดแย้มรอฟังข่าวดีจากกระทรวงพาณิชย์ วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในแอปพลิเคชันทางรัฐที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีว่าณเวลา หกนาฬิกา วันเดียวกันนี้มีผู้ลงทะเบียนถึง สิบแปดจุดสาม ล้านคนแล้วสำหรับวันแรกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถือว่าเยอะมากส่วนตัวเลขดังกล่าวจะสะท้อนความต้องการของประชาชน และตัวเลขทางเศรษฐกิจใดบ้างหรือไม่ ตนเชื่อว่าสามารถบ่งบอกได้หลายอย่าง อย่างเช่น การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความตื่นตัว และเข้าใจดีขึ้นและแอปพลิเคชันก็มีความเสถียรในจุดจุดหนึ่ง แต่แน่นอนว่าในเรื่องของการทุจริตหรือความไม่ถูกต้องเราก็ให้ความสำคัญ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการป้องกันอย่างไรหลังมีกระแสข่าวที่มีออกมาว่ามีการเตรียมแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสด นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเราก็มีวิธีการที่จะป้องกัน โดยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้จะไปตรวจเยี่ยมที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยจะไปพบกับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และจะได้หารือในเรื่องดังกล่าว ส่วนแอปพลิเคชันปลอมเป็นหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี และตำรวจสอบสวนกลางจะช่วยกันดูแลเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวถามย้ำถึงความปลอดภัยในข้อมูลส่วนบุคคลของแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่ประชาชนหลายคนหวั่นว่าข้อมูลส่วนตัวจะรั่วไหล นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มั่นใจครับ ตรงนี้มั่นใจครับ เมื่อถามว่างบประมาณผ่านสภาแล้ว แต่จะมีผู้ไปยื่นร้องศาลปกครอง จะทำให้โครงการนี้สะดุดหรือไม่นายเศรษฐากล่าวย้ำว่ามั่นใจในความสุจริตและมั่นใจในที่มาที่ไปของโครงการนี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องตอบทุกข้อสงสัยขององค์กรอิสระทั้งหลาย ส่วนไทม์ไลน์จะสะดุดหรือช้าลงหรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรและขออย่าไปคาดเดาว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หากเกิดขึ้นเราก็ดีลกับมันไป ผู้สื่อข่าวถามถึงการประชุมวันนี้ที่จะมีการหารือถึงโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์ นายเศรษฐากล่าวว่าจะให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้แถลงเพราะเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมาก และเป็นเรื่องดีๆขอให้รอฟังนายภูมิธรรมแถลง